วันนี้มาพบกับหัวใจสีม่วง episode ที่ 3 นะครับ ก่อนที่เราจะเอาเมล็ดที่เราเพาะไว้เนี่ย มาเช็คดูว่ารากงอกแล้วหรือยังแล้วก็พ่นสเปรย์ไว้ก่อนนะครับ กันเชื้อรา ทีนี้เราพอเรารู้แล้วว่าเมล็ดที่เราเพาะไว้เมื่อประมาณ 3-4 วันที่แล้วเนี่ยมันเริ่มงอกแล้วนะครับ จากนั้นก็จะเตรียมภาชนะ ที่จะเอามาแช่เมล็ดก็คือน้ำยาเร่งรากแล้วก็ไตรโคเดอร์มา หยิบเมล็ดนะครับที่มันมีรากงอกที่เปลือกมันแตกแล้วเนี่ยเอามาใส่ในน้ำยาเร่งรากเลย พอเสร็จแล้วนะครับ พอเอาเมล็ดออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ก่อนที่เราจะปิดปากถุงหรือว่าปิดปากภาชนะ เราก็เอาเมทาลิกซิลนะครับผสมกับน้ำแล้วก็มาฉีดแล้วก็ปิดปากถุงอย่างนี้เลย จากนั้นก็รดน้ำถุงชำที่เราเตรียมดินไว้แล้วนี่ให้ชุ่ม เพื่อที่เราจะได้เอาต้น กล้านะครับที่มันงอกแล้วเนี่ยเสียบลงไป การเสียบก็ไม่ยากครับ ก็เอาด้านที่มันมีรากนั่นแหละลงไปก่อนที่จะเสียบเนี่ยก็ใช้ ตะเกียบหรือไม้อะไรก็ได้นะครับ จิ้มให้เป็นหลุมพอประมาณก่อน แล้วก็ใส่ลงไปบีบรากนิดนึงให้มันรากมันเดินแน่นๆ จะทำให้เร็วนะครับก็คือใช้ไม้เนี่ยจิ้มนำไปก่อน จิ้ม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 ในจำนวนที่ต้องการ จากนั้นก็เอาเมล็ดเนี่ยลงเสียบได้เลย รากที่มันงอนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ ก็พยายามเอาส่วนที่มันอยู่ล่างสุดของรากเนี่ย ลงไปในใต้ดินให้ได้มากที่สุด การเสียบเนี่ยก็คือควรจะเหลือเมล็ดไว้สักครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ควรที่จะเสียบจนมิด เพราะว่าเวลาที่เขาจะแทงตัวขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดมันแทงไปจนมิดเนี่ย มันจะแทงออกมายาก แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ปลูกป่าทั้งทีปลูกสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกไปเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ